สวัสดีค่ะทุกคน เสียงแหลมไปไหน มากินข้าวกันค่ะวันนี้ มีของดีของเด็ดอีกแล้วจ้า นี่ แกงหอยจุ๊บแจงค่ะ import จากภูเก็ตนะคะ มาจุ๊บหอยกันในร้อยทีวันนี้ หอยจุ๊บแจงหอยจุ๊บแจงแบบนี้ อืม ดูกล้องกินอีกไหม
ไม่กินเลยครับ
อืม ใครอยากหอยจุ๊บแจงนะคะบอกเลยถ้าเคยว่าต้องการความสะดวกไม่ต้องทำเองนะคะไม่ต้องไปห้าหอยเองไม่ต้องมาซับตูดเองแกงเอง สั่งเลยค่ะร้านนี้
พี่เจนบู
Kitchen Bo ค่ะดูก็มาโฆษณา Kitchen Bo ให้ที่ ดูในปากปรินไปเลยค่ะวันนี้ เป็นหอยทะเลนะคะเป็นหอยที่อาศัยอยู่ในป่าโกงกลางใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
ป่าชายเลนขยับมาครับ อยู่ในป่าชายเลนนะคะหอยนี้ อืม แล้วจุ๊บง่ายมากบอกเลย อืม อยู่กองกินแล้วเป็นไง
อร่อยแต่เมื่อกี้ตอนนั้นหนูคงดูดไปรู้ไหมอะไร ดูดแบบแรงมากอ่ะ
ลองจุ๊บอีกทีดิ
อืมไม่เอาไม่เอา
จุ๊บโชว์
เมื่อกี้
และนอกจากแกงหอยแล้วเขาก็ยังมีอันนี้ด้วยค่ะทีเด็ด ไตปลาแห้ง
เนี่ย
ไตปลาแห้งนี่ขนาดว่านี่ขนาดว่านี่นะขนาดว่าเป็นคนทำแกงไตปลาเป็นเป็นคนตายเป็นคนทำกับข้าวเป็นนะคือเจอร้านนี้ก็ไปก็คือเด็ดอะ และเนื้อปลาค่ะเนื้อปลา โรยลงไปค่ะกินโคกัน
นี่นี่ แกงจุ๊บแจงเราจะมาวันนี้นี่มาดาม
เออนี่เลยอินเสิร์ตค่ะแกงหอยจุ๊บแจงมาแบบนี้นะคะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ฟีดแข้งมาแบบนี้เลยค่ะจัดส่งก็คือสดแบบว่า
กินกับชีสกินกับชีส
มาแบบ แข้งสดไหมแบบนี้นะคะทำเสร็จปุ๊บฟรีสิบสองชั่วโมงแล้วก็ส่งเลย แบบนี้นะคะโลโก้เข้าไปเลยค่ะในเพจ Kitchen Bo ใช่ไหม
อืม เบอร์ลูกเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปดออกแปด
อืม ศูนย์แปดหกแปดโอเค ทึ่งแกง คือไตปลายแห้งก็คือโรยอ่ะ ว่าไง
ขยับไปหน่อยให้เข้าเฟรมด้วย
นี่ไตปลายแห้งอ่าขยับมาขยับมาเด็กอยากเข้าเฟรมด้วยกินไปแล้วนะคะ ข้างล่างนั่นตัวไรยันข้างล่างนั่นตัวไรยัน <laughs> บอกไปสิตัวอะไร
คน
คน นึกว่าพยูน อืม ก็แต่สวัสดีจ้า จุ๊บหอยกันไหนหร้อยที่ใครชอบจุ๊บหอยใครชอบหอยนะคะหอยไม่มิ้นนะคะหอยหอม
มาดามก็กินไก่ได้ไหม
ได้ครับ
ไก่ตอนมาน้ำน้ำเอง
ไข่ทอดครับ อืม ยินเสียงจุ๊บไหม ป๊าป๊าไหนจุ๊บสิ จุ๊บโชว์หน่อย ง้อย ตามไม่หลบแตง
ไก่ร้อยนะแต่เนี่ยมาดามมาดามต้องกินกรอบ
ทำไมไม่รู้สึก ทำไมรู้สึกบ้านอยู่กองเหมือนตอนเป็นเด็กมัธยม อยู่กองหล่อพี่ด้วงบอก เจบานนะคะ พ่อจุกใจก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอทำกินน่ะ แต่พอมา สั่งจากร้านนี้ปุ๊บ เปิดโหลค่ะ อืม เสียงหนำห้อยหวานๆออกมาเป็นนี้เลย
อืม บอกเลยว่าร้อยร้อยแรกแกงวัว
อืม ร้อยแรงแกงวัว ร้อยแรงแกงแกงห้อย หัวห้อยหวาน
มาดามนู้ก็ตั้งมาอ้อยเลย
หอยจุ๊บแจงจ้า น้องด้วง เป็นหอยที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนนะคะ search ดูได้ ไม่เหม็นคาว เพราะว่าในป่าชายเลนใช่ไหม เป็นระบบนิเวศอะไรเงี้ยอืม ก็คือ เป็นคนใต้แต่ไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วพอลองกินก็คือติดใจเลย
อร่อยจริงไม่ได้โม้
อืม ลักษณะหอยมันจะเป็นหอยแบบอย่างเงี้ยที่ตูดคือเราแบบเหมือนไอ้นี่แล้วอะ
อ๋อ
สับออกแล้วปกติมันก็คือแหลมๆออกไปอย่างนี้นะคะ อืม
ที่ที่มาดำ
อันนี้ใช่ไหม
มาคุยจุ๊บเอง
อ๋อ แล้วก็จุ๊บโชว์
อืม
อืม เด็กกระจุบได้แต่ระวังเข้าข้อนะ
มันแต่ก็เรียกว่ากินแล้วทีนี้
ต้องจุ๊บอย่างมีศิลปะอะ
ฟ้าฟ้ามันติดอยู่บนเพดานปาก
สามีก็ชอบมาก
ออกมาแล้วนี่
อืมเด็กก็จุ๊บได้ไหม สุดยอด อืม
ร้อย
แล้วสูตรของร้านนี้คือบอกเลยว่าเด็ด พริกแกงทำเอง และที่สำคัญเขามีเคล็ดลับนะคะสูตรเด็ดของเขาเป็นเคล็ดลับเพราะว่าเขา ใส่มันเทศ ว่ามันหรือว่ามันส้มอ่ะ
ปักหมุดเป็ดปักหมุดเป็ดมาดาม
หืม
ปักหมุดเป็ด
ขอฝากปักหมุดเพจไว้ด้วยนะจ๊ะ
อ่า
อื
เป็ดเป็ดที่เส้นโบ
ม Kitchen Bowl จ้า
มาดามขอห้อยเลยสิ
ปลาอ้วนขึ้นปะหน้ากลมเริ่มมีเนื้อไม่ได้เริ่มจ้ะเพื่อน คืออ้วนเลยตอนนี้ระยะคืออ้วนเลย
ขอหน่อยมาดาม
เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ เด็กชายชอบกินหอยเอาปะปะ <laughs> ปะปะลูกทีเดียวคือแบบว่าทุกอย่างสนั่นค่ะ เรื่องอ้วนตอนนี้ คงช่วยอะไรไม่ได้นะคะ อยู่บ้านกินอย่างเดียวเลยจ้ะมุ้ย <laughs> ลูกกล้องพยายามจะงงไปอ่านคอมเมนต์ เป็นไง
อร่อย
อ้าวดูกล้องดูกล้องจุ๊บหอยเมื่อกี้มัน
ในปักหมุดยังอ่ะ
ไอ้ที่มัน
ไม่เห็น
ปักหมุดยังไงยะเดี๋ยวทำก่อน
ปักหมุดแล้วเมื่อกี้ ปักหมุดเหรอ
มันต้องทำยังไงอะ
บอกชื่อเพจไปแล้วกันนะ
เออบอกชื่อเพจก่อนเดี๋ยวศึกษาก่อนปักหมุดยังไงวะโบ
เพจที่
สั่งเลยส่งทั่วราชอาณาจักรของเขาต้องบอกว่า
ของ
แกงถึง ข้าวฟีดไว้สิบสองชั่วโมงก่อนจะอีส่งนะคะ แกงสดไหมข้าวฟีดไว้สิบสองชั่วโมงเผื่อให้มันแข็ง
มัน
แล้วก็สามารถจัดส่งได้โดยห้องเย็นนะคะมารู้สึกว่าวันนั้นนิ่มไหม
มานิ่มไอเพจ
นิ่มเอ็กเพรสเป็นคนมาส่งนะคะ คือดีอ่ะ ใครอยากกินหอยหวานๆ
น้ำเกงแป๊ะ
หอยสดๆอันนี้จำผุ่มปลาไปปลาแห้ง
น้ำแกงแป๊ดแป๊ดลอยลอย
คือร้อย ไม่ต้องเร่งเร่งมาร้อยแรงแกงวัวใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะดูต้องเป็นแบบสำนวนไม่ของเด็กวัยรุ่นเด้อร้อยแรงแกงวัว
มัน แต่แต่รูจอบรูจอบเกี้ยงว่าดิกะเว
จริงเหรอ
มัน
คือว่า เวลาทำอะไรแล้วก็คือว่าแบบสะใจอ่ะรู้สึกได้แรงออกอ่ะ
แต่แต่แต่ แรงออกแบบ
ก็คือร้อยแรงแกงวัว
อะไรวัว
อยากให้สามีโชว์จุ๊บค่ะแต่นางเป็นคนแบบว่าเขินอายกล้องนะคะ
ใช่ แต่เขากำลังดูอยู่นะ
<laughs> เขาเช็คเน็ตไอ้นี่อยู่เช็คคอมเมนต์อยู่
ใช่
ดูกล้องไปยกหม้อข้าวมาหน่อยได้ไหม
จะมาข้าวหมดเหรอ
มาดามอยากกินข้าวอีกอ่ะ
ได้แล้วครับ
อืมเอออยากข้าว เอออย่างมั่ว ใครกินข้าวอะไรอยู่คะ บอกแล้วใช่นายได้กินข้าวหรือไม่ สั่งเลยค่ะ ข้าวเป็นอย่างเพศคิทเช่นโบนะคะ
อืม มาแล้ว
คิทเช่นโบ
ทับเฟรม
ร้านนี้เดี๋ยวผูกแก๊สค่ะ
อืม ไอ้บ้อง
จัดส่งไว แกงปุ๊บวันรุ่งขึ้นจัดส่งได้กินปั๊บเมื่อได้กินอยู่ที่ภูเก็ตจริงๆ
พักนอกกันมาดามพักนอก
มองกันเลยอืม แล้วก็ไม่กินแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่ปู
ยกหม้อเลย หุ้งข้าวไว้ซ้ำปอง ปอโรว่ามือนี่คือ
แดด
อืม เด็ดมาก
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้อันไส้ว่ามันกัน
อืม
เขาว่ามันได้ไหมมาดามกินไหม
ดูกล้องกินเลยอยากกินไหม
มึงจอบว่ามัน
อืม อืม คำเล็กๆนะ
อืมมึงจอบว่ามันว่ามันต้ม
ว่ามันส้มว่ามันเทดอ่ะ
อืม
นี่หัวมัน อืม
โอ้ย
แล้วไม่ใช่โบได้กินได้ล่ะโด เด็กจุบได้โดอ่ะ
ฟาดกินลงไปในมือ
จุบโชว์ดิจุบโชว์
เอามาเลยตรงนี้
คือเมนูนี้ไม่ใช่กินมีกินบ่อยๆนะคะใครอยากกินก็คือต้องจองไว้ก่อนนะคะเพราะว่าแล้วแต่อ้อยค่ะ นี่ อืม
ตัว
บอกเลยว่าหอยจุ๊บแจงเป็นหอยตัวไม่ใหญ่นะคะ
อืม
ไม่ได้ว่ากินตัวเดียวเองแบบอ้อยหนังรมไม่ได้นะคะ แต่กินแล้วฟินค่ะคือน้ำอ้อยก็คือหวานแบบ
กินแบบ กินได้เรื่อย
มันซดอะเนาะ
ๆอืม
ทำไมซดทำไมหวานอย่างนี้คือซดมา
ซดจริงๆ
อืม
ซดวันนี้คือเป็นเป็นอยู่เลย
<laughs> ซดวันนี้ก็คือ เราเหมือนกินไตเล่ในเล่เลยค่ะ
ไปจับเอง
อืม อารมณ์มันจุ๊บหอยขมถ้าคนภาคอื่นถ้าคนภาคอื่นดูอยู่นะคะก็อารมณ์เหมือนกินหอยจุ๊บอะค่ะ หอยขมอย่างนั้นนะคะเราต้องใช้แรงจุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อืม
ได้ยินไหมคะ เสียงจุ๊บของสามีดิฉันเองค่ะ จุ๊บเบาๆ แต่เขินอายนิดนึงแต่กลัวหมดค่ะกลัวหมด
อืม
ก็เลยต้องต้องกินนะคะอืม จุ๊บแบบนี้ค่ะวิธีการจุ๊บ
แล้วก็มันจะมีตรงฟ้ามันจะเอาฟ้าออกแล้วก็
คือบอกว่าจุ๊บแบบน้ำแกงมันจะอยู่ในในหอยใช่ไหมเราต้องจุ๊บอย่างระวังไม่งั้นมันจะเข้าคอนะคะ
อืม ทุบแบบมันแล้วทีนี้ออกมาแล้วก็เอาฟ้า
อืม แล้วมันก็ออกมาเลยค่ะ
มันแล้วก็เอาเอาฟ้าออกตรงแต่มันเป็นแบบ
เอาฟ้ามันออกอืม
ม่นๆนิดนึงแล้วก็กินได้หมดเลย
อืม คือจริงๆแล้วนี่ต้องกินข้าวด้วยมือนะได้อารมณ์
ได้อารมณ์จริงด้วย
มัน
อันก็มาดามอ่านคอมเมนต์มั่งทานอันอัน
เราเรียน เราเรียนแกงงัว แต่ว่าไม่ได้กินแกงงัวนะ
กินเก่งอ้อย
<laughs> กินแล้วค่ะกินข้าวกล่องเซเว่นดิฉันน้องปามีกับข้าวอลังการกินทุกวัน ย่าตอนนั้นแรกแล้วตอนนั้นแรกกินข้าวอร่อยเบิ่มมือย้อยบ่อยๆนะ
อืม
เห็นไหม ใครสนใจไปเอามาโชว์ใหม่ดิ
อยู่ไหนแล้ว
อยู่ไหนอะเมื่อกี้ป้าป้าไปเก็บแล้วเหรอป้าป้าไปเก็บในตู้เย็นเอามาโชว์หน่อย
เดี๋ยวไปหยิบมา
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็อยากกินแกงหอยแบบ original หอยจุ๊บแจงค่ะ ส่งตรงจากภูเก็ตนะคะแกงปุ๊บส่งเลยมาในระบบ freeze แบบนี้ freeze มาแบบนี้เลยนี่ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท
ถ้าส่ง
อ้อยนี่ไม่ใช่ทกโทษนะโลนึงประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาทนะหอยจุ๊บแจงนะคะ
ค่ะ
มาแบบนี้เลยก็คือว่าแกงเซต freeze ไว้แล้วก็ส่งมาแบบแช่ห้องแข็งแช่เย็นมาเลยนะคะ
อืม
อืมคิทเช่นโบค่ะ
แจฟีดแบบเพื่อนแกล้งปกปกเลย
นี่ คิทเช่นโบค่ะไปเลยใน Facebook
วิ
น้องเขาพร้อมที่จะ
วิ
รับออเดอร์นะคะเพราะว่าวัตถุดิบมันต้องรอกันบางทีมันไม่มีอะนะห้อยอะนะ
มัน วิธีก็คือเอาไปเอาไปใส่ในน้ำแล้วก็ไล่
เลือดตัวนี้
แล้วก็เอาไปอุ่น
อืม
แกงก็ได้แล้ว
แต่ก็กินได้เลย
อืม
ไม่ต้องไปห้าในปลากลุ่มกลางไอ้เนื้อยเขาทำไม้เรียบร้อยอ่ะ
มัน มันน้ำในชีสเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นโป๊กกัน
เห็นแล้วอยากข้าวเหลาอืม
ค่ะ
พอน้องโฟกัส พ่อโฟกัสสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
โรงเรียนนี้ได้เปิดไหมนี่เด็กเออ
อืม มันน้ำเป็นชีสมาเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวในกระปุกอ่ะ
ไม่ได้กลับแล้ว
เอ็มไหม
ฮะ
ชีสในกระปุกกัน
คิดในกระปุกไหน
ตะติดตังอยู่วันทั้งนั้นนะ
ไอ้อยู่ไหนแล้ววะหม้ออยู่นี่
อ๋อ
หม้อข้าวบัง ป๊าป๊าไปเอาทัพพีให้หน่อยดิ ดูกล้องเอามาแต่หม้อ ว่าได้เติมข้าว น้ำหอยหวานไหมจ๊ะอืมไม่ไร หวานสิสามีฉันดูดเอาดูดเอา จุ๊บไม่หยุด จุ๊บเก่งอะไรเก่ง อืมน้ำมูกไหล
น้ำมูกไหลพาราเซตามอล
น้ำมูกไหล อร่อยไม่ร้อยหยอกหม้อมาอืม
มอยหมดแล้วเนี่ย
เติมข้าวให้เรา โอ้ยไหวไม่กินข้าวหมากแล้วนะอีเลิกความอ้วนแล้วนะ เราแล้วนั่น แกงหอยนี่
แต่ร้อยนะร้อยแรง
ร้อยเร่งแกงหอย ใช่ไหม
มัน
ถึงนี้
คำไหม
เร่โรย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 นี่ คือคือแพทกำลังแบบดีอ่ะแพทกำลังพอดีอ่ะแกง
เล่ร้อยกันนั่นได้มาดำกินแหน่มดบุกเลยนี่
เออนี่อีมดปลุกแล้วคือกินไปสองโอนอ่ะอีมดปลุกแล้วอ่ะ ใครที่ชอบแกงไตปลาก็คือความแพทกำลังดีนะคะ ความแพทกำลังดีแล้วก็คือถ้าเกิดคนไม่ชอบแพทก็คือยังกินได้ไม่ทรมานนะคะแล้วก็รสชาติแบบ
ได้ปะ
คนใต้ก็คือรู้สึกว่าโอเคไม่ใช่ว่าจืดเอาใจคนแบบว่า
แป๊บแป๊บ
เออคนกรุงเทพบอกคนภาคเอิญนะคะแต่ว่าลงตัวอยู่ตรงกลางคือลงตัวเลยอ่ะ
อืม ก็อยากกินได้เลย
เข้าไปเลยเนี่ยเพจ พี่เจนโบ
คิเจนบู
เข้าไปเลยตอนนี้ค่ะพี่เจนโบ
เฮ้ยจริงๆมาดามเอา เบอร์โทรศัพท์รุ่นเก้าห้าเต้หนึ่งเล่รุ่นแปดหกแปด
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เพราะว่าได้หลายอย่างวัตถุดิบมันบางที่มันต้องรอนะเพราะบางที่แบบว่า มันไม่ใช่มีทุกวันไง
อืม
เออ
ต้องเตียงดวง
อืม มันไม่ใช่อ้อยเลี้ยงมันคืออ้อยธรรมชาติ ลองดูว่ามันมีไหมมันมีมันได้มั้ง ตรงแหล่น้ำแหล่ฟ้าแหล่ฝน
แต่บอกเลยว่าได้แล้วโอกใจกลุ่มรอย
มัน
รอย
แต่ที่สำคัญคือ กินแล้ว ไม่ผิดหวังอ่ะ
มัน
อืมผิดหวังผือปันนี้
เรียกว่ากำไร
อีผิดหวังผือปันนี้ได้แต่นี่มีอ้อยถูกตัวไม่มากนะอ้อยตายอ้อยแบบไม่มีมีแต่เปลือกไม่มีเนื้อไม่มีนะคะ
ไม่มี แต่บางทีบางทีถ้าดูไม่ขึ้นมันก็อยู่ข้างในอ่ะ
อืมก็ต้อง
ต้องใจแรงนิด
อ่าได้ช่วย
อ่ะอ่ะมาจิ้มฟันแงเอาก็ได้
นี่คือความสนุกสนานในการกินแกงอ้อยนะคะ
นั้น
ดูกล้องหลบไปหน่อยครับ
ใครอ่ะ
ป้าเล็ก
อ๋อ
ยายเล็ก
ไม่ได้หลบ
ไม่รู้ทีครับวันไหนรอบวันไหน
ไม่ได้หลบแล้วครับ
แผนดูกล้องเนี่ย ต้อง ดูสถานการณ์เป็นหลักเลยยายเล็ก
มันน่าเอาไก่ไหม
เอาสิครับ เดี๋ยวจัดไป
โรเลยไก่กับชีสเนี่ยอร่อยมาก
เมื่อกี้มันนำกินไปหนึ่งปีกแต่ว่ากินไม่หมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่หนึ่งปีกมาดามกินแค่หนัง
มันนำวางไว้ไงแล้วดูกองไปกินเหรอ
ไม่ดูกองตั้งไว้ดูกองไปตอนไปเอาหม้อข้าวตั้งไว้แล้วมาดามมาหยิบหนังไป
ไม่ได้มันนำกินอยู่แล้วดูกองก็เอาไปกินนะ
ไม่ก็มาดามดูกองอ่ะหยิบมาแล้วแล้วตั้งไว้มาดามบอกว่าไม่ให้เอาไปเอาหม้อหุงข้าวดูกองเลยตั้งไว้ก่อนแล้วมาดามก็เอามามากินหนังแล้วดูกองก็มากินต่อ
รบกันแล้วค่ะ รบกันเรื่องไก่ทอด ตอนแรกเลยนะทำกับข้าวอีทอดปีกไก่ใช่ไหมนับแล้วเออเออเก้าชิ้นละกันคนละสามชิ้น
เก้าที่นึง
เพราะว่าปกติแล้วอะพอสามชิ้นนั้นก็คือให้ไม่ถามนะ แต่ก็คือแต่ไม่เป็นไรสักแปดชิ้นละกันเดี๋ยวเลือดเดียวกับไวทอดไม่หนาว ปรากฏว่า แย่งกันจ้า นี่คือ เวลากินแกงหอยก็คือ อยากกินสั่งมาสิบถุงก็คืออยากกินสิบถุงทีเดียวนะแต่คือเสียดายอ่ะนึกออกไหม ไม่อยากให้มดเดี๋ยวด้วยวันคืออยากกินทุกวันนะนะ
มันกิน อืม
อืม เดี๋ยวดึงมาให้ดูแบบช้าๆแบบ slow motion
ยิ่งช่วงโควิดนะ
นี่
ได้กินแบบร้อยเลย
อืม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 อ่ามันขาดมันขาด
เมื่อได้ไปเที่ยวภูเก็ตนะ
อืมอืม เมื่ออยู่กล้องหวานเลยก็คือ ไปเที่ยวไม่ได้ก็คือเที่ยวทิพย์เอาใช่ไหม
แล้วอืม
ถึงกับสั่งอาหารที่นั้นมากิน
อืม หรือมาก็ลองเลยลองแบบที่เออปิดตาเราจินตนาการภาพเรากินน้อยพอมานะ มันจะได้ feel เมื่อนั้น
อืม อืมไม่หวานหนังก็จะพูดกันใช่ไหม
มันก็คิดภาพว่าเรานั่งเรืออยู่แต่จริงๆเราอยู่ในบ้าน
นั่งอยู่หาดราวัย ดูดหอยจุ๊บแจงวนไปจ้า
มาทำใส่ชีสกันเลย
มาแต่ว่าช่วงนี้ทุกคนเริ่มจะชินกับการที่มาดามไม่แต่งหน้าแล้วนะ
น้ำใส่ชีสด้วยดิ
ไม่เอาไม่ชอบ
แต่ลุงชอบมากเลยนะชีส
อืม
ชีสดิบ
ดิบ เคยเห็นข้าวไว้อยู่มั้ง อืม ลืมบอกมาแดงไว้เอาเปล่ากลัวส่งมาให้กัน มันไม่อีทำแบบนี้ อีทำ ยำม่วงบอกเว็บไซต์เผาคั่วค่ะทุกคน
ฮะ ยำหมูเบา
อืม
ร้อยเลย
มันก็เผาคั่ว พี่ป่วยยังอยู่ไหมกินข้าวยังทำงานหรือเปล่าอยู่ออฟฟิศหรืออยู่ที่บ้าน
ไม่รู้เลย อ่า
โอเคเนาะแล้วแบบการกินหอยจุ๊บแจงของเรา
อืม ใช่
ก็คือฟินอิ่มอร่อย กินข้าวสองชามอ่ะ
สองชามเกือบหมดหม้ออ่ะ
รู้สึกผิดมากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกผิดอ่ะกินข้าวเยอะอ่ะ
กินข้าวเยอะอ้วนไง
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
ไปก่อนดีกว่าปะ เดี๋ยวก่อนใหม่
เจอใหม่
เมนูหน้าแต่ก็ฝากเอาไว้สำหรับ
ใช่
Kitchen Bowl โลโก้นี้เข้าไปใน Facebook คิดเช่นโบ
เล่นโบ
นี่หนึ่งร้อยบาท คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่เอามาเวฟเอามาอุ่น แล้วคุณก็กินได้เลยนะคะคิดเช่นโบนะคะ ใครอยากชอบหอยชอบจุ๊บหอยหวานหวานนะคะ ห้ามพลาดพลาดไม่ได้ส่งท้ายอีกสักตัว ปากไม่เจอค่ะเพราะเราใช้กำลังดี
เจอไปว่าอะไรอะมาดาม
อืม อ้าว เจอกล้องอยากแล้วดูกล้องเหรอ
จุ๊บไม่เป็นอ่ะเออมาแล้ว
อืม ส่งท้ายได้งดงามค่ะ จุ๊บกันแก่แล้ว ต้องออกแรงจุ๊บนะคะคุณต้องมีแรงเขาเรียกอะไรนะ
มา แรงผลักดัน
แรงผลักดัน
แรงผลักดันแรงจุ๊บ
แรงจุ๊บแรงจะตรงเนี้ยแรงจะตรงเนี้ย คือเวลาจุ๊บแนะนำนะคะช่วงท้ายเวลาจุ๊บคุณต้องพยายามว่าจุ๊บแล้วให้มันเข้าไปอยู่บริเวณนี้นะคะอย่าให้เข้าไปถึงนี้นะคะถ้าเข้าไปถึงนี้ก็คือติดคอแล้วก็สำลักนะคะ
วิธีจุ๊บก็คือไม่ใช่จุ๊บแบบนี้จุ๊บคือจุ๊บและปอยจุ๊บและปอยจุ๊บและปอย
เออ มันต้องมีแรงแบบ แบบเนี้ยนะคะ
จุ๊บและปอยจุ๊บและปอยจุ๊บและปอย
อืม นี่คือเทคนิค
ไม่เหมือนกอง
ล่าไปก่อนสำหรับสำหรับเทคนิคการจุ๊บหอยค่ะ
ไม่ ไม่เหมือนกองแหลกว่าจุ๊บแบบอืมทีนี้เปลือกทีนี้ฟ้ามันไปติดอยู่บนเพดานปาก
เออ อืม ไปละเอ็มไปวะ